สวัสดีครับ พี่ๆเกษตรกรเลี้ยงบัวทุกๆท่านนะครับผมวันนี้เดี๋ยว ช่วงนี้ แมงวันเยอะนะครับ แมงวันในตัวบัวเยอะนะครับผมผมก็จะเอา น้ำยา น้ำยามาฉีดดูนะครับว่า แมงวันเนี่ยมันจะหายไหมผมซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับผมเดี๋ยว ผมจะพิสูจน์ให้ดูว่า มันแมงมันหายไปจริงหรือเปล่าครับผมถ้ามันหายไปจริง ผม จะมาแนะนำกับเพื่อนๆเกษตรกรเลี้ยงบัวคนเลี้ยงบัวนะครับว่าฉีดตัวเนี้ย ราคาไม่แพงนะครับราคาถูกๆนะครับผมแล้วมันใช้ได้ดีหรือเปล่าครับผมโอเคครับไปดูกันครับผม โอเคครับ นี่ครับก่อนอื่นก็เตรียมแล้วครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะไปฉีดกันนะครับผมโอเคครับไปดูครับ ก็ แมงวันก็น่าจะหายไปได้จริงนะครับผม จากการที่ผม ฉีดดูนะครับผม ก็ใช้ได้นะครับ โอเคเลยนะครับผม แต่บัวไม่ชอบน้ำนะครับ โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ก็บัวเลี้ยงตามธรรมชาติครับแต่ว่า สงสารนะครับสงสาร คือแมลงวันมันเยอะเกินไปนะครับผม ก็ จะกำจัดแมงวันนะครับผม ไม่ให้มัน อ่า เป็นแหล่ง เพาะเชื้อโรคนะครับผม นี่ครับก็ ไล่ ก็มาดูกันครับว่ามันไล่ ไปจริงหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมมาจับ จับก่อนครับไม่งั้น ไม่จับมันมันอยู่ไม่นิ่งครับผม เดี๋ยวไปจับมันก่อนครับผม กลิ่นก็ จะ เหม็นๆหน่อยนะครับผม ก็ตามสภาพน้ำ น้ำยานะครับผม ก็โอเคครับผม แมงวันก็ หายไปหน่อยนะครับ มานี่มา เร็ว ครับก็ ทำการฉีดนะครับผม ไม่มาใช่ไหม เราต้องไปหามันเองครับผม ถ้ามันไม่มาก็ก็ไปหา คือสงสารนะครับสงสาร บัวมันกินไม่ไม่เป็นสุขนะครับ ครับ ฉีดไล่ไปเลยครับ ต้องจับมันครับไม่งั้นไม่อยู่นะครับ ก็น่าจะดีขึ้นครับผม ก็ไม่แพงไม่ถูกไม่แพงนะครับผมก็ จะลองดูครับว่าสินค้ามันดีขนาดไหนนะครับผม ก็ให้น้องๆได้ คือโดนตัวบัวไม่เป็นไรครับ ไม่อันตรายนะครับ ผมว่ามันน่าจะ ดีนะครับผม แมงวันไม่ ไม่เข้ามานะครับ โอเคนะครับ โอเคอยู่ครับ ตัวนี้ก็ท้องแล้วนะครับ ตัวนี้ ผสมตัวครับ ครับก็ ฉีดให้มันเยอะๆครับผมผมก็ แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ได้กี่วันนะครับ เดี๋ยวผมจะ นับดูครับว่า สามารถ อยู่ได้กี่วัน เดี๋ยว ก็ได้เหมือนกับ ได้ล้างนะครับ ได้อาบน้ำให้น้องนะครับผม ก็ ก็รู้สึกว่า แมงวันก็จะหายไปนะครับ มันมาก่ออยู่ครับ แต่ว่า มันไม่ได้มาก่อแบบ มาเจาะเลือดครับ มันได้กลิ่นแล้วมันก็หนีครับผม ก็ดูน่าจะใช้ดีครับ ถ้าใช้ดีก็เดี๋ยวจะแนะนำเพื่อนๆนะครับมา ใช้กันนะครับผม ก็โอเคครับผม ก็ แมงวันก็หายไปเยอะเลยนะครับ ผมว่าโอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเอาตัวนั้นต่อครับ เดี๋ยวไล่แมงวันให้เร็ว เพื่อนๆเห็นไหมครับผม แต่มันอยู่ไกลหน่อยนะครับผม ก็ขออภัยนะครับเพราะว่าบัว มันไม่ไปนะครับผม ตัวนี้ก็จะ เยอะนะครับแมงวัน ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ผมว่าก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวทีละข้างครับ เดี๋ยวฉีดยาให้ก่อนแป๊บหนึ่งลูก นี่ครับก็ ผมว่าก็โอเคอยู่นะครับ แมงวันก็ ไม่มาตอมแล้วครับ บัวนะครับอย่าให้อย่าเข้าข้างหลังนะครับขอแนะนำว่า บัวอย่าเข้าข้างหลังครับ มันเตะเอานะครับผม ควายเข้าข้างหลังได้แต่บัวอย่าเข้าข้างหลังนะมันเตะเอาครับ แต่ถ้าควายนะครับเข้าข้างหลัง ได้ครับแต่อย่าเข้าข้างหน้าครับมันชนครับผม แต่ละสัตว์ก็จะ สัญชาตญาณจะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ ก็ฉีดเสร็จก็ จะไปวันเกิด ลูกสาวต่อนะครับผม ตัวนี้ผมไม่ทราบไม่แน่ใจนะครับว่า มันสามารถที่จะ อันนี้ได้ด้วยไหม อ่าหมัดนะครับ ผมแต่ว่าผมว่าน่าจะ ช่วยได้ระดับหนึ่งครับ นี่ครับ จากแมงวันเยอะๆนี่ หายแล้วครับผม ก็ โอเคใช้ได้ครับผม ก็พอใช้นะครับผม โอเคเลยครับผม ก็ แมงวันก็ หายไปเยอะเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวก็ฉีดให้มันทั่วก่อนครับ ครับฉีดให้มันทั่วครับผม อย่าไปอย่าไปฉีดราวนมมันครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ยัง ให้นมลูกอยู่ครับผม ครับ ฉีดให้มันชุ่มไปครับโอเคครับผมพอแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวก็เหลือ ลูกๆมันนะครับผม ก็เมื่อวานได้ให้ยาพาราไปแล้วนะครับผม ก็หน้าผมไม่ได้ฉีดนะครับ อย่าไปเลียมันลูก ครับก็โอเคครับผม ก็พอ ใช้ได้ครับ มามามาพ่อฉีดยาให้ก่อนมา มาเร็ว ตัวเล็กเอาทีหลังครับมันจับง่ายครับ ไม่ได้จับยากครับผม ฉีด <laughs> แต่ตัวเล็ก ต้องตัวใหญ่นะครับ ก็ น่าจะดีขึ้นครับผม เดี๋ยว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  ต้องมัดไว้ก่อนนะครับ เรา ไม่ทำรุนแรงครับผม เพราะเดี๋ยวทำรุนแรงมันจะตื่น แล้วก็ปั๊ม จะดูว่ามันจะอยู่ได้กี่วันนะครับผม นี่ครับ เออแป๊บเดียวแป๊บเดียวลูก ก็ฉีดกันแมลงให้ เลี้ยงเหมือนลูกครับผม ดูแลอย่างกับลูกครับผม หลังรถนี่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวแมงวันก็จะหายนะครับผม มัน สามารถกำจัด อันนี้ได้นะครับ หมัดนะครับ ก็มีหลานมาครับแก้ผ้าด้วยครับ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยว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 ลูก เดี๋ยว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 พ่อ พ่อนี่ให้ไป ต้องกลัวพ่อทำนี่ให้ ไม่ใช่ที่พ่อมัดเนี่ยมัน มันอันนี้ไง นี่ครับก็ มา แมงวันหายเลยนะครับผม โอเคครับถือว่าใช้ได้ครับผม ก็ฉีดเสร็จก็ปล่อยคืนนะครับ ตัวนี้ครับเจ็ดพันนะครับผม ใครสนใจก็ทักมาได้ครับเล่ เล่น้อยครับผม ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพามาดูว่า มันกำจัดได้จริงหรือเปล่ามันไม่ได้กำจัดครับ พรุ่งนี้ว่าแมงวันจะมาเยอะเหมือนเดิมหรือเปล่าครับผมโอเคครับผม สวัสดีครับ